พระคุณเจ้าครับพระเล่นบั้งไฟผิดตรงไหนครับก็เล่นการพนันไงลูก มันก็ผิดตรงเล่นการพนันที่ลูก ลูกวัชชาลูกตีเตียนด้วยเล่นการพนันด้วยพระเล่นการพนันได้เดี๋ยวลูก มันจะผิดตรงไหนก็ผิดตรงการเล่นการพนันนะ โลกวัชชะโลกตีเตียนด้วย และมีในพระวินัยด้วย การไม่สมควรเป็นอันผิดทั้งนั้น มันสมควรไหมล่ะลูก ก็เหมือนว่ามีคนมาถามพ่อนะว่าเล็บพระขับรถเนี่ยมันผิดตรงไหนครับวะ ก็คงจะเป็นพระขับรถนั่นแหละ มันก็ผิดตรงที่ขับรถนั่นแหละเราเลยว่างั้นมันจะผิดตรงไหนล่ะ นั่นน่ะมันก็ผิดตรงที่ขับรถนั่นน่ะ การไม่สมควรเป็นผิดทั้งนั้นโลกปัจจะโลกตีเตียน เห็นไหมล่ะ พระนะลูกนะ เราละทางโลกแล้ว พิจารณาเนืองๆ10 อย่างศึกษาสิลูก เราเป็นพระเป็นสมณะนะลูกนะถ้ามันยัง ไม่สามารถที่จะตัดขาดในการเล่นพนันได้ การเล่นการพนันได้เนี่ยยังชอบเล่นบ้องไฟอยู่ อย่ามาบวชลูก ชอบเล่นหวยเล่นเบอร์อยู่ก็อย่ามาบวช สร้างกรรมหนักลูกนั่นน่ะ ชอบเทศเลเทศเสียงอยู่ก็อย่ามาบวชมันสร้างกรรมหนักนั่นน่ะ เลิกไม่ได้เลิกกินเหล้าเมาสุราไม่ได้ได้ยินเสียงเพลงแล้วงึก บอกว่าเล่นบั้งไฟมันผิดตรงไหนครับนี่นะ นี่คือการพนันล้วนๆเหมาะแก่ฆราวาสญาติโยม ไม่เหมาะสมพวกพระจะไปเล่นบั้งไฟ พระมีหน้าที่เดียวก็คือต้องอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย เพื่อบวชมาแล้วอากัปกิริยาของพระเป็นเฉกเช่นไรพึงปฏิบัติแบบนั้น อย่างนั้นจะบวชมาทำไมล่ะลูก บวชมาผ่านเข้าสู่บทสนุกตามเพื่อนบวชเปื้อนศาสนาอย่างนั้นเหรอ หรือจะไงล่ะ หรือจะเอายังไงล่ะบวชนี่นะ หลวงปู่นี่บวชด้วยความเคารพ หลวงปู่ตั้งใจไว้ว่า ถ้าตราบใดที่เราไม่สามารถตัดทางโลกได้เราจะไม่บวช เมื่อตราบใดเราสามารถตัดทางโลกได้แล้วตัดสตรีเพศได้แล้ว ตัดความทะเยอทะยานอยากต่างๆได้แล้วเราจะบวชทันที นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่า บวชมาแล้วยังหลงในทางโลก ถ้าบวชมาแล้วหลงในทางโลกอยู่หลวงปู่ไม่บวช สำหรับหลวงปู่นะสำหรับพวกลูกพระลูกพระหลานหรือบุคคณะ หลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ บวชได้ไหมล่ะ บวชมาจะเล่นโทรศัพท์แล้วแก๊ปเล่นดิงเล่นลายอยู่นั่นน่ะไปเสร็จหาผู้สาวอยู่นั่น มันบวชมาให้มันอะไรล่ะมันเลิกไม่ได้แล้วบวชมาทำไม นี่แหละมหาโจรปล้นศาสนาบวชเปื้อนศาสนาบวชทำลายศาสนานี่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่มันเป็นอย่างนั้นเลย นี่กรรมหนักนะ นรกขุมที่หลวงปู่ไปเห็นมิตรพระเล่นบ้องไฟนี่นะ บันพนันขันต่ออ้าวบ้องไฟนี้สูงเท่านั้นอ้าวใครจะขึ้นเท่านั้นเอา10ขึ้น หรือ10ลงก็ว่ากันไปละได้ยินตั้งแต่สมัยฆราวาส เตบแอดสัจจันนะหลวงปู่ไม่เคย เล่นการพนัน ไม่มี ขนาดเนี่ยหลวงปู่เนี่ยอยู่ในงานตลอดเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็ก ทำบ้องไฟช่วยพี่อยู่นี่แต่หลวงปู่ไม่เคยเล่นการพนัน มีการพนันขันต่อในการเล่นบ้องไฟหลวงปู่ไม่เคย อย่าว่าแต่เล่นบ้องไฟโบกไพ่ไฮโลหลวงปู่ก็ไม่เคย ไม่เคย และไม่ชอบด้วย แต่ทิ้งปัญหาได้ แต่ถ้ามันเลิกไม่ได้แล้วออกบวชมาทำไมล่ะ